คือในโปรไฟล์เขาสวยมาก
ไม่ใช่ อ้าว
อ้าว
พี่ติ๊กหมายความว่าไง
I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead.
คือตอนนั้นเธอสวย
ตอนนี้ก็สวยต้องติ๊กอะไรคนอย่างนี้ได้
ตอนนี้ก็สวย
And sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me.
ใช่ แล้วหนูไปรับเขาช้า แล้วหนูก็บอกเออ กูไม่ขอมึงแล้วแต่งงานอ่ะ กูไปปรึกษามิ้นที่กูไปเนี่ย เออ กูก็แบบเล่นใหญ่อ่ะ
This time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and he looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.
ขออนุญาตที่จะ ให้ติ๊กก่อนละกัน
เดี๋ยว
แม่ต้อง
ข้างไหนนะ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
อะไรนะขอได้ไหม
อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ แต่งงานนะคะ แต่งงาน
ไม่เคยแยกเลยเหรอ
แต่งงานไหมคะ
ไม่ได้ยิน
แต่งงานไหมคะ
แต่ง
ดังหน่อยสิ
โอ๊ยไม่ได้ยินแล้วแต่งไหม
หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้าที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป จะรักษาหัวใจ ที่เธอได้ฝากเอาไว้ และฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ฉันจะมีแค่เธอ ไม่เคยจะต้องการ อะไรมากไปกว่านี้ แค่มีเธออยู่ข้างกัน โอ้ หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป
นี่เอา part ปิดท้าย เย้ บ๊ายบาย
เออเต็มหน้าเลยเว้ย โอ้
โอ้โห
ไปขึ้นรถลูกลุงไปสตาร์ทรถน่ะ